สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้เจ็ดตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ กิจสั้นก็ปรากฏขึ้นในมือของหัวอยู่เฮา หลังจากสังเกตเห็นลักษณะของกิจ รูม่านตาของซงลี่วูก็หดตัวเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่านี่เป็นหนึ่งในรายการที่หัวอยู่เฮาได้เลือกเดิมพันด้วย เขาเรียกมันว่าเป็นอาวุธแห่งพระเจ้า พูดตามตรงซงลี่วูไม่ได้สนใจกิจนี้เป็นพิเศษท้ายที่สุดแล้ว อาวุธที่ทรงพลังซึ่งเต็มไปด้วยพลังธาตุน้ำแข็งขั้นสูงสุดนั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับเขามากนัก แต่ทว่าจะไม่มีใครกังวลเกี่ยวกับการมีของมีค่ามากเกินไป มันคงเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา ถ้าเขาสามารถรับมือกับมันได้จริงๆ แต่ทว่าซงลี่วูสนใจอย่างแท้จริง ที่จะเห็นว่าหัวอยู่เฮาจะใช้กิจนี้ เพื่อป้องกันตัวเองจากฝนดาวตกที่ลุกโชติช่วง ด้วยลมได้อย่างไร หัวอยู่เฮาให้คำตอบที่เขาต้องการในไม่ช้า กิจสั้นในมือขวาของเขาหัวอยู่เฮาฟันไปข้างหน้าด้วยการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลและรวดเร็วปานกลาง ลำแสงกิจสีน้ำเงินเปล่งออกมาทันที เมื่อฉายแสงไปข้างหน้าใกล้ถึงสิบเมตร จากนั้นดาวตกสีน้ำเงินก็เข้ามาใกล้หัวอยู่เฮาแต่ทว่า พวกมันหายไปทันที เมื่อสัมผัสกับแสงวาบจากกิจ พวกมันไม่ได้ทิ้งร่องรอยของควันไว้แม้แต่น้อย หัวอยู่เฮาเริ่มเพิ่มความเร็วของการเคลื่อนไหวอย่างเจ็บแสบของเขา เขาโบยบินไปบนท้องฟ้า ราวกับลมกระโชกแรงด้วยฝีเท้าที่ว่องไว ขณะที่ลำแสงสีน้ำเงินตามไปทุกที่ที่เขาไป ลำแสงนั้นทำงานเหมือนกับห้องสุญญากาศ ซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่ากระแสลมที่รุนแรงบนท้องฟ้าจะไม่จำกัดการเคลื่อนไหวของเขา เขาเร็วราวกับสายฟ้าทุกครั้งที่เขาฟัน ดาวตกจะหายไป ผู้คนรอบๆตัวเขาเริ่มสังเกตว่าหัวอยู่เฮาเคลื่อนไหวเร็วมากจนดาวตกไม่สามารถตามเขาได้ แม้ว่าซงลี่วูจะใช้พลังวิญญาณมากขึ้น เพื่อปลดปล่อยการโจมตีที่ท่วมท้นเช่นนี้ ผลกระทบของมันไม่สามารถเทียบกับของหัวอยู่เฮาได้ เนื่องจากมีดาวตกเพียงส่วนเล็กๆของเขาเท่านั้น ที่จะสามารถโดนใส่เขาได้ หัวเหยวเฮาเริ่มหาจังหวะในเรื่องนี้ในขณะที่เขาใช้กิจในมือของเขาอย่างต่อเนื่องเพื่อจัดการกับดาวตกที่กำลังมาทางเขาไม่ว่าดาวตกจะพยายามโจมตีเขาหรือล้อมเขาอย่างไรพวกมันก็ไม่สามารถโจมตีใส่เขาได้ ถ้าใครจะบอกว่าซงลี่หวูได้เปรียบตลอดการต่อสู้จนถึงตอนนี้ ก็น่าจะพูดได้ว่าหัวอยู่เฮา สามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ภายในความได้เปรียบที่ซงลี่หวูสร้างขึ้น ศิลาของเทพธิดาเยือกแข็งกิจน้ำค้างแข็งยามเช้าในที่สุดหัวอยู่เฮา ก็พบเวทีที่สมบูรณ์แบบเพื่อแสดงพลังที่แท้จริงของกิจแสงใบมีดอันทรงพลังของมันทำให้สามารถผ่าเปลวไฟที่อยู่ข้างหน้ามันได้ ด้วยความช่วยเหลือของเกาะเทพสงครามน้ำแข็งและกิจน้ำค้างแข็งยามเช้าหัวอยู่เฮา สามารถเอาชีวิตรอดจากการโจมตีที่อาจคุกคามชีวิตของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้ เขาเก็บอำนาจของเขาไว้ตลอดเวลาหรือไม่ กามของหยานเซาเซอร์ลดลงในขณะที่เขาจ้องไปที่หัวอยู่เฮา ซึ่งกำลังลอยข้ามท้องฟ้า ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมหัวอยู่เฮา ถึงกล้าที่จะท้าทายซงลี่วูแม้ว่าจะเอาชนะอัครพรหมยุทธ์ไปสี่ครั้งแล้วก็ตาม หัวอยู่เฮาแข็งแกร่งกว่าที่เขาคิดไว้มาก ทะลุมิติพรหมยุทธ์อัครพรหมยุทธ์ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดมันคงไม่ใช่แค่นั้นแม้ว่าอุปกรณ์ของหัวอยู่เฮาจะมีบทบาทสำคัญแต่พวกเขาก็จะไม่สามารถแสดงพลังของพวกเขาได้หากปราศจากความสามารถของเขา ตอนนี้หัวอยู่เฮารู้สึกราวกับว่ากิจน้ำค้างแข็งยามเช้ากลายเป็นส่วนขยายของร่างกายของเขาทุกการกระทำที่เรียบง่ายของเขาสามารถควบคุมความฉลาดของกิจได้ ไม่ว่าแสงกระพริบจากกิจจะส่องไปถึงที่ใด ธาตุน้ำแข็งในอากาศก็จะรวมตัวกันทันทีมีหมอกเย็นเยือกอยู่รอบๆใบมีดอยู่เสมอ นี่คือกิจน้ำค้างแข็งยามเช้ากิจน้ำค้างแข็งยามเช้าซึ่งหุ้มด้วยอัญมณีแห่งเทพธิดาเยือกแข็ง นี่เป็นอาวุธระดับเทพจริงๆ หัวอยู่เฮารู้ว่าไม่มีใคร รวมทั้งซงลี่หวูและจูจือเชื่อเขาเมื่อเขาเปิดเผยว่ากิจน้ำค้างแข็งยามเช้าเป็นอาวุธของพระเจ้าอย่างไร นี่เป็นเพราะทุกคนในโลกของวิญญาจารย์เชื่อว่าอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดควรจะเป็นเครื่องมือวิญญาณ ในสายตาของพวกเขาอาวุธระดับเทพคือเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าแต่ทว่าเห็นได้ชัดว่ากิจน้ำค้างแข็งยามเช้าไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือวิญญาณใดๆ นี่คือจุดสูงสุดของพลังงานที่ไม่มีอยู่ในโลกของพวกเขา รอยยิ้มจางๆเกิดขึ้นบนใบหน้าของหัวอยู่เฮา เขาไม่เคยรู้สึกว่าจำเป็นต้องพยายามโน้มน้าวให้คนอื่นเชื่อเขา เขารู้ว่าเขาแค่ต้องแสดงให้พวกเขาเห็น ดาวตกสุดท้ายถูกทำลายโดยกลิ่นน้ำค้างแข็งยามเช้า ท้องฟ้าก็กลับสู่สภาวะปกติ แม้แต่ราชามังกรกระดูกก็กลับมาเป็นสีดำดั้งเดิม ซงลี่หวูจ้องไปที่หัวอยู่เฮา ผู้ซึ่งถือกิจด้วยท่าทางสงบในขณะที่เขาพยักหน้าเบาๆ ในที่สุดข้าก็เชื่อว่ากิจเป็นอาวุธแห่งพระเจ้า ไม่มีทางที่เจ้าจะปิดกั้นการโจมตีของข้าได้หากไม่มีมัน หัวอยู่เฮาไม่ได้พยายามที่จะปฏิเสธในขณะที่เขาพยักหน้าเบาๆ ถ้าเจ้าไม่ได้มีชีวิตอยู่มากกว่าข้าร้อยปี เจ้าคงไม่มีคุณสมบัติที่จะยืนหยัดต่อหน้าข้า หลังจากได้ยินว่าซงลี่วูพยายามจะแย่ข้อเท็จจริง ที่ว่าเขาพึ่งพาอาวุธระดับเทพอย่างไร หัวอยู่เฮาก็อดไม่ได้ที่จะล้อเลียนการที่ซงลี่วูมีอายุเกินร้อยปีที่ไม่มีจุดหมาย แม้จะฝึกฝนมาเป็นเวลากว่าร้อยปีแล้ว พวกเขาก็ยังอยู่ในระดับที่พอๆกัน ซงลี่วูปล่อยเสียงคำรามเย็นชา ขณะที่เขายกไม้เท้าในมือขึ้นอีกครั้ง ราชามังกรกระดูกที่อยู่เบื้องล่างเขาทำท่าเงยศีรษะขึ้นด้านบน ปีกขนาดมหึมาของมันเริ่มกระพือปีกอย่างกระฉับกระเฉง เมื่อร่างกายของซงลี่วูเริ่มใหญ่ขึ้น ในอัตราที่รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ภาพที่แขวนอยู่ด้านหลังของเขาทั้งหมดนี้ ค่อยๆล้อมรวมเข้ากับร่างกายของเขา วงแหวนวิญญาณวงที่เจ็ดของเขา ซึ่งเป็นสีแดงเริ่มฉายแสงที่รุนแรง นี่เป็นครั้งแรกที่หัวอยู่เฮาจะได้เห็นซงลี่วูปลดปล่อยทักษะวิญญาณ เขากำลังจะใช้กายแท้วิญญาณยุทธของเขาหรือไม่ ทักษะวิญญาณทั้งหมดของเขาเป็นประเภทเสริมความแข็งแกร่งไม่ใช่หรือ แล้วกายแท้วิญญาณยุทธของเขามีประโยชน์อะไร มันจะอนุญาตให้เขาล้อมรวมกับราชามังกรกระดูกหรือไม่ แม้ว่าหัวอยู่เฮาจะไม่แน่ใจว่าซงลี่วูกำลังทำอะไร แต่เขาก็ไม่ได้กังวลมากเกินไป ท้ายที่สุดการต่อสู้ครั้งนี้ มีขึ้นเพื่อเป็นการทดสอบความสามารถของเขาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งศัตรูแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีสำหรับเขาเท่านั้น เพราะเขาจะเรียนรู้มากขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ความกังวลของหยานเซาเซอร์ไม่มีอยู่ในสายตาของหัวอยู่เฮา เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะถูกฆ่าโดยซงลี่วูจริงๆ นี่คือความมั่นใจที่เป็นของวิญญาจารย์ที่มีแกนวิญญาณการเสริมยินหยางคู่ หลังจากสูงสิบเมตร ร่างกายของซงลี่วูก็หยุดเติบโต ตอนนี้ ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความมืดมิด เมื่อเทียบกับกายแท้วิญญาณยุทธที่มีความสูงหนึ่งร้อยเมตร หรือพันเมตรของราชทินานามพรหมยุทธ์ กายแท้วิญญาณยุทธที่สูงสิบเมตรของเขา ดูเหมือนจะไม่น่าประทับใจมากนัก แต่ทว่าหัวอยู่เฮารู้สึกตกใจอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าจะไม่มีใครแสดงการแสดงออกทางสีหน้าของเขา ภายใต้หมวกของเขาก็ตาม หลังจากที่กายแท้วิญญาณยุทธของซงลี่วูสมบูรณ์แล้ว ไม้เท้าที่ซงลี่วูถืออยู่ก็ใหญ่ขึ้น เมื่อซงลี่วูขยายตัว ไม้เท้าของเขากลายเป็นเคียว หลังจากที่เขาโตขึ้นเป็นขนาด สิบ เมตร ใบมีดเคียว ยาวประมาณ สิบ เมตร ดังนั้นจึงดูไม่สมส่วนอย่างน่าประหลาดสำหรับซงลี่วูที่สูง สิบ เมตร ที่ถือเคียวยาว สิบ เมตร แต่ทว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงของเขา ความกดดันที่อธิบายไม่ได้ก็เริ่มส่งผลต่อหัวอยู่ห้าวจากทุกทิศทาง แรงกดดันที่ไร้รูปแบบและท่วมท้น ทำให้หัวอยู่ห้าวรู้สึกราวกับว่า จิตวิญญาณของเขากำลังจะถูกบีบออกจากร่างกายของเขา วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาไม่ได้เป็นเพียงหนึ่งเดียว ที่ให้การเสริมความแข็งแกร่งและการสนับสนุนเท่านั้น วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขากลับมีพลังการต่อสู้ที่ทรงพลัง ความแข็งแกร่งในการต่อสู้นี้ คือสิ่งที่ซงลี่หวูได้รับจากการผสมผสานระหว่างจิตวิญญาณของเขากับร่างกายของเขา รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพที่ได้รับจากวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่กลายพันธุ์ของเขา มันคล้ายกับที่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของซูชานชิได้พัฒนาเป็นโล่เซียนอู วิญญาณยุทธการต่อสู้ของซงลี่วูอาจจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ในขณะที่การฝึกฝนของเขาดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ชื่อของมันควรจะเรียกว่า หุ่นเชิดเทพเจ้าแห่งความตาย ใช่ หุ่นเชิดเทพเจ้าแห่งความตาย วิญญาณยุทธการต่อสู้ของพรหมยุทธเทพเจ้าแห่งความตาย คือหุ่นเชิดวิญญาณเลือด มันเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง แต่ทว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของซงลี่วูนั้น แข็งแกร่งกว่าแม่ของเขา พรหมยุทธเทพเจ้าแห่งความตาย จากรูปลักษณ์ปัจจุบันของซงลี่วู เขาสมควรได้รับฉายานี้มากกว่าท้ายที่สุดแล้ว กายแท้วิญญาณยุทธของเขาคือกายแท้ของเทพเจ้าแห่งความตายนั่นเอง ราชามังกรกระดูกต้องเป็นสัตว์วิญญาณพาหนะของเทพเจ้าแห่งความตาย นี่ต้องเป็นซงลี่วูที่สถานะที่ทรงพลังที่สุดของเขา ไม่น่าแปลกใจที่เขาไม่ถึงตระหนกเลย เมื่อข้าปิดกั้นการโจมตีของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นเป็นเพราะเขาอดทนมาตลอด หัวโยเฮาไม่ได้ปล่อยกายแท้วิญญาณยุทธจักรพรรดินีหิมะ และจักรพรรดินีน้ำแข็งยังคงหลับไหล และดวงตาแห่งอสุราไม่เหมาะกับการต่อสู้ระยะประชิด และจากสถานการณ์ก่อนหน้าของเขา การต่อสู้ระยะประชิดดูเหมือนจะเป็นทางเลือกเดียว ทั้งสองก็ไม่สามารถหนีจากสิ่งนั้นได้ ราชามังกรกระดูกเปล่งเสียงคำรามดังลั่น เมื่อร่างขนาดมหึมาทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ปีกอันน่าสะพรึงกลัวของมันกระพืออย่างแรง เมื่อกีดขวางมุมมองของทุกคนต่อดวงอาทิตย์และเมฆ มันอุ้มเทพเจ้าแห่งความตายไว้เหนือศีรษะ ขณะที่พุ่งเข้าหาหัวอยู่เฮา แม้ว่าร่างกายของมันจะใหญ่โต แต่ก็สามารถบินด้วยความเร็วที่รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ภายในเสี้ยววินาที เคียวแห่งความตายขนาดยักษ์อยู่ตรงหน้าหัวอยู่เฮา กระแสวังวนลมและไฟทั้งหกก็ปรากฏขึ้นรอบๆหัวอยู่เฮ้าในทันที เพราะพวกเขาแน่ใจว่า หัวอยู่เฮ้าไม่สามารถขยับหนีเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของซงลี่วูความรู้สึกหายใจไม่ออกที่น่ากลัวขู่ว่าจะฉีกหัวอยู่เฮ้าออกจากกัน ดวงตาของหัวอยู่เฮ้าฉายแสงที่รุนแรงทันที ดวงตาแห่งโชคชะตาบนหน้าผากของเขาเปิดใช้งานมานานแล้วและลำแสงสีม่วงสีทองพุ่งเข้าใส่ศีรษะของราชามังกรกระดูก ไฟวิญญาณสีเขียวสั่นสะท้านในทันทีกระแสวังวนลมและไฟทั้งหกสลายตัวทันทีเมื่อซงลี่วูสูญเสียการควบคุมพวกมันและพวกมันก็ปล่อยกระแสลมที่รุนแรงเป็นชุดแม้ว่าซงลี่วูจะติดอยู่ในกระแสลมแต่เขาก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายเนื่องจากเขาเป็นผู้ใช้พลังประเภทลมและประเภทไฟ เคียวแห่งเทพเจ้าแห่งความตายในมือของเขาไม่แม้แต่จะขยับในขณะที่เขายังคงเดินหน้าต่อไปยังหัวอยู่เฮ้า เหนียวแน่นมากหัวอยู่เฮ้าได้ยกกิจน้ำค้างแข็งยามเช้าของเขาขึ้นมาเพื่อป้องกันเคียวของเทพเจ้าแห่งความตายในมือของซงลี่วูทันใดนั้นหัวอยู่เฮ้าก็พบว่าตัวเองถูกเหวี่ยงถอยหลังด้วยแรงอันเหลือเชื่อที่เกิดจากการปะทะกันขณะที่เขากำลังลอยถอยหลังร่างกายทั้งหมดของเขาถูกปกคลุมไปด้วยสายลมสีดำ สายลมสีดำเหล่านั้นสามารถล้อมรวมกับร่างกายของเขาได้โดยตรงอันที่จริงพวกเขาส่วนใหญ่มุ่งตรงไปที่ศีรษะของเขาราวกับว่าพวกเขากำลังพยายามจะกลืนกินจิตวิญญาณของเขา ในทางกลับกันซงเล่วูเพียงส่ายหัวของราชามังกรกระดูกเพียงเล็กน้อย เขาแค่ต้องปรับรากฐานเพื่อหาสมดุลอีกครั้งเคลแห่งความตายในมือของเขาตอนนี้มีชั้นน้ำแข็งสีน้ำเงินเพิ่มเติมอยู่แต่ทว่าน้ำแข็งสีน้ำเงินละลายอย่างรวดเร็วภายใต้ผลกระทบของสายลมสีดำที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของซงลี่วูนี่คือพลังที่แท้จริงพลังของเทพเจ้าแห่งความตายแม้ว่าหัวอยู่เห้าจะถูกเหวี่ยงถอยหลังด้วยพลังดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความกระตือรือร้นใช่ นี่คือแรงกดดันที่เขาต้องการแม้แต่ผู้อาวุโสส่วนก็ไม่สามารถทำให้เขารู้สึกอึดอัดได้นี่เป็นเพราะผู้อาวุโสส่วนไม่ได้มีเจตนาฆ่าฟันกับเขาแกนวิญญาณการเสริมพลังยินหยางภายในร่างกายของเขาหมุนด้วยความเร็วที่บ้าคลั่งเนื่องจากกระแสพลังวิญญาณที่ชนกันตลอดเวลาทำให้เกิดกระแสวังวนพลังวิญญาณมันวิ่งด้วยความเร็วอย่างน้อยสามเท่าของความเร็วปกติพลังของหัวอยู่เฮ้าถูกขับออกจากร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่องในสภาพแวดล้อมของเขา แกนวิญญาณของเขาคือไม้เด็ดที่แท้จริงที่เขามีต่อซงลี่วูความสามารถในการฟื้นฟูของหัวยูเฮานั้นเหนือกว่าวิญญาจารย์ทั่วไปเพราะแกนวิญญาณการเสริมหยินหยางของเขาดังนั้นพลังวิญญาณที่เขาใช้ไปจริงๆมักจะน้อยกว่าที่เห็นอยู่เสมอแต่ทว่าความแข็งแกร่งของการต่อสู้ของซงลี่วูก็เกินความคาดหมายของเขาเช่นกันเคลแห่งความตายนั้นทรงพลังมากจริงๆเคลนี้ดูเหมือนจะเป็นสถานะวิวัฒนาการของไม้เท้าที่เขาสร้างขึ้นจากทักษะวิญญาณครั้งแรกของเขาแต่ทว่าหัวอยู่เฮา สามารถบอกได้ด้วยการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาว่าจริงๆแล้วมันเป็นทักษะวิญญาณที่แปดของเขา ซงลี่วูแข็งแกร่งขึ้นเพียงเพราะเขาใช้ทักษะวิญญาณที่เจ็ดของเขากายแท้ของเทพเจ้าแห่งความตายและทักษะวิญญาณที่แปดของเขาเคลแห่งความตายเขาจะมีโอกาสต่อสู้กับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดตัวจริงด้วยทักษะวิญญาณทั้งสองนี้ หลังจากการปะทะกันนั้นแม้แต่ความสามารถของธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของกิจน้ำค้างแข็งยามเช้าก็ไม่สามารถผนึกรัศมีแห่งความตายที่อยู่ภายในเคียวแห่งความตายได้อย่างสมบูรณ์ รัศมีความตายอันน่าสยดสยองนี้กำลังกลืนกินร่างกายของหัวอยู่เฮาด้วยความเร็วที่รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ แม้ว่าเกราะของเทพเจ้าแห่งสงครามน้ำแข็งจะสามารถกรองส่วนสำคัญของมันออกไปได้แต่บางส่วนของมันก็ยังคงเล็ดลอดเข้าไปในชุดเกราะได้ มันเหมือนกับหนอนดื้อที่กินอะไรก็ได้เนื่องจากการกำจัดรัศมีแห่งความตายนั้นยากลำบากจึงเป็นปัญหาร้ายแรงอย่างยิ่งสำหรับใครก็ตามที่ต้องพบว่าร่างกายของเขาถูกโจมตีโดยมัน แต่ทว่าหัวอยู่เฮาเป็นข้อยกเว้นหลังจากที่มันคืบคลานเข้ามาในร่างกายของหัวอยู่เฮา รัศมีแห่งความตายก็เริ่มกลืนกินพลังงานชีวิตของเขา รัศมีแห่งความตายเหล่านี้สามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองได้โดยการกลืนกินพลังงานชีวิตจนกระทั่งหัวอยู่เฮาตายนั่นคือพลังของเทพเจ้าแห่งความตาย แต่ทว่ารัศมีแห่งความตายที่แผ่ซ่านไปทั่ว พบว่าตัวเองต้องต่อสู้กับกระแสวังวนเล็กๆนับไม่ถ้วนหลังจากคืบคลานเข้ามาในร่างของหัวอยู่เฮา กระแสวังวนเหล่านี้มีพลังจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาและธาตุน้ำแข็งขั้นสูงแม้ว่ากระแสวังวนจะไม่สามารถละลายรัศมีของความตายได้โดยตรงแต่พวกมันก็สามารถยึดติดกับรัศมีแห่งความตายได้หลังจากนั้นทั้งคู่จะถูกขับออกจากร่างกายของหัวอยู่เฮา ภายใต้การควบคุมอย่างระมัดระวังของเขานอกจากนี้ยังมีเสื้อคลุมสีดำพิเศษบนกิจน้ำค้างแข็งยามเช้าหากใครเข้าไปใกล้เพื่อดูมันจะรู้ว่ามันเป็นกระแสวังวนสีดำขนาดเล็กที่มีพลังที่น่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อ เจ้าควรยอมในตอนนี้ เจ้าจะไม่มีโอกาสต่อต้านข้า ข้าไม่ต้องการที่จะฆ่าเจ้า ด้วยของประทานที่เจ้ามี เจ้าจะเป็นผู้สืบทอดต่อจากข้าที่โบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างแน่นอน ซงลี่วูพูดอย่างเย็นชา ถึงอย่างนั้นดวงตาของเขาก็ยังแสดงความสงสาร และความชื่นชมที่เขามีต่อพรสวรรค์ของหัวอยู่เฮา ซงลี่วูสามารถสัมผัสได้ว่าหัวอยู่เฮายังคงไม่ใช่อัครพรหมยุทธ์จากการปะทะกันครั้งก่อน หัวอยู่เฮาสามารถปัดป้องการโจมตีของเขาได้ เพียงเพราะเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์และอาวุธแห่งพระเจ้าในทางกลับกัน ซงลี่วูเป็นอัครพรหมยุทธ์ระดับ เก้าสิบแปด มีช่องว่างระหว่างความสามารถของพวกเขาที่ไม่สามารถเชื่อมโยงได้ เพียงสัตว์วิญญาณของเขาเพียงอย่างเดียว ก็เพียงพอแล้วที่จะรวบรั้งความแตกต่างระหว่างวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขา หัวอยู่เฮ้าส่ายหัวอย่างดื้อรั้นในขณะที่เขาพูดว่า บอกข้าอีกครั้งหลังจากที่เจ้าเอาชนะข้าได้แล้วเท่านั้น ขณะที่เขาพูด เขาก็ยกกิจน้ำค้างแข็งยามเช้าขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับความมุ่งมั่นตั้งใจก่อตัวขึ้นบนใบหน้าของเขา พลังประเภทลมและไฟที่รุนแรงโจมตีร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เกราะของเทพเจ้าสงครามน้ำแข็งของเขาฉายแสงอันทรงพลัง เขาไม่ได้รับผลกระทบจากรัศมีความตายหรืออย่างไร ดวงตาของซงลี่วูเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ ไม่มีทางที่รัศมีแห่งความตายจะไม่มีผลกับเขา เขาต้องพบวิธีระงับไว้ชั่วคราว มังกรกระดูกขนาดมหึมาส่งเสียงคำรามอีกครั้ง ในขณะที่มันกระพือปีกก่อนที่จะบินไปทางหัวอยู่เห้าอีกครั้ง แม้ว่าหัวอยู่เห้าได้ทำร้ายมันด้วยการช็อกทางจิตวิญญาณของเขา แต่ความเสียหายที่ได้รับจากจิตวิญญาณของมัน ก็ยังถูกจำกัดเพราะจิตวิญญาณของมันล้อมรวมกับของซงลี่วู เมื่อมังกรขนาดมหึมา เริ่มบินไปทางหัวอยู่เห้าซงลี่วูก็เคลื่อนไหว เขาโบกเคียวของเทพเจ้าแห่งความตายขนาดมหึมาอีกครั้ง ในขณะที่เคียวสีดำอันน่ากลัวของมัน ฟันข้ามท้องฟ้า ใบมีดเคียวดูเหมือนจะฉีกพื้นที่ที่แยกออกจากกัน และฉีกหัวอยู่เห้า เมื่อมันปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาทันที เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ